สวัสดีค่ะ สวัสดีหลังเลิกงานนะคะ คลิปนี้พี่นวลจะมา เล่า ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ที่พี่นวลเคยไป ฝึกงานในคลีนิคบำบัดมานะ ในประเทศนี้นะคะ พี่นวลก็เคยเล่าแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ ถูกลบไปแล้วเช่นกันนะคะ <laughs> คือบางทีพี่นวลจะ เปิดหน้าตรงแก้ไขไว้ แล้วก็ไม่รู้ไปลบอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ มันก็เลยหายไปเลยนะ พอมาดูย้อนหลังอีกทีอ้าวคลิปหายไปไหน <laughs> พี่นวลก็เลยจะมาเล่าใหม่นะคะ คนที่ยังไม่ได้ฟังก็คงจะยังไม่ได้ฟังเนาะ ก็มาเล่าใหม่ละกันนะคะเริ่มเลยคือ ตอนที่พี่นวล ไปฝึกในคลีนิคบำบัดนะคะ พี่นวลก่อนหน้านั้นพี่นวลก็ได้มีโอกาสไปเรียนนะคะ คือ มันเป็นการ เป็นคอร์สที่เรียกว่า เตรียมการทำงานนะคะ พี่นวลก็ได้ไปเรียน แล้ว ก็ พอเรียนเสร็จเขาก็จะมีภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือ ไปหาเองว่า เรา ต้องการจะ ทำงานอะไร อะไรที่เกี่ยวกับงานของเรานะคะ ให้ไปหาเองเนี่ย พี่นวลก็เลยเลือกไปที่ คลินิกบำบัดนะคะ ก็เลย ไปถาม แห่งหนึ่งเขาก็รับนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปทำงาน ได้มีโอกาสฝึกงานอยู่ณตรงนั้นนะคะ เอามาพูดถึงว่าที่พี่นวลไปเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับงานเรานะ มันก็เกี่ยวที่ว่า หนึ่งเลยนะคะ หน้าเคาน์เตอร์ เราจะคุยกับลูกค้ายังไง นะ เราจะรับโทรศัพท์ยังไง นะคะ เราจะพูดแบบไหน นะ นี่คือที่มันเกี่ยวกับงานเรานะคะ ก็ไปที่นั่น ก็ได้มีโอกาส แล้วก็นวดไง ของเราเป็นนวดแก้อาการ ของเขาเป็น นวดบำบัดนะคะมันก็เชื่อมโยงกันได้นั่นแหละพี่นนท์ก็ได้มีโอกาสไปฝึกนะ ก็ รับโทรศัพท์นะคะ จะพูดยังไง จะพูดแบบไหนเวลาคนไข้มานะคะ คนไข้นะเวลาเข้ามานะเขาจะมีบัตรเขาเรียกอะไรไม่ใช่บัตรสิ มี เอกสารของคุณหมอนะคะมายื่นให้นะ มายื่นให้แล้วก็ เราก็ดูชื่อนะคะดูชื่อแล้วก็ พี่นวลก็หาแฟ้ม มาเรียงไว้นะคะให้ เจ้าหน้าที่บำบัดนะคะนะถ้าเรียกว่าพนักงานบำบัดนี่ มันเหมือนจะยังไงอยู่เพราะว่าเขา เชื่อมโยงกับหมอนะก็เรียกเจ้าหน้าที่ดีกว่านะ แล้วก็ลืมไปนะคะ ไอ้คลินิกบำบัดเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกับ หมอนะคะเชื่อมโยงจากกับหมอโดยตรงนะ หมอจะ ถ้าเวลาคนไข้ไปหาหมอนะคะหมอจะ เขียนลงในใบสั่งว่าคนไข้ เป็น เจ็บตรงนี้ตรงนี้นะเป็นแบบนี้นะ แล้วทางคลินิกบำบัดเนี่ยเขาก็จะมา ทำงานต่ออีกทีหนึ่งนะคะ พูดถึงว่า ตอนนั้นภาษาก็ยังไม่เก่งนะ แต่ก็อย่างว่านะคะมันก็เป็นการเรียนรู้เนาะ จะพูดโทรศัพท์พี่นนท์ก็ยังกลัวอยู่เลยเพราะว่ายังไม่เคยพูด <laughs> ก็เพิ่งจะ เรียนจบก็เพิ่งจะไป เจอของจริงนะคะก็ สั่นก็ตกใจบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่เราต้องสู้นะเพราะว่า ถ้าไม่ทำนะคะเดี๋ยว จะไม่ผ่านการสอบนะอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการสอบนะคะคือ เราต้องการใบ เซ็นจาก เจ้าของร้านเจ้าของคลินิกนะคะ <laughs> แล้วก็ ถามว่า เขามีอะไรบ้างในนั้นนะ เขาก็จะมี นวดบำบัดนะคะ นวดบำบัดเนี่ย พี่นวลก็ได้มีโอกาส ได้เข้าไปดูด้วยนะคะว่าเขาทำแบบไหน แต่ละคนแต่ละเคสเนี่ย ก็จะมาแตกต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลัง นะ ที่นี่นะคะที่นี่จะเป็นแบบนี้ ถ้า คุณหมอเนี่ยจะเขียนมา ถ้าคนไข้ เจ็บบ่า เขาก็จะนวดบ่า ถ้าปวดหลังเขาก็จะนวดหลังนะคะ หลังเนี่ยแบ่งด้วยนะ ส่วนบนหรือส่วนล่างนะคะแบ่งด้วยนะ แล้วก็ ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเขาก็จะนวดตรงนั้นเพราะว่าคุณหมอเขียนมา เฉพาะตรงนั้นนะคะ เขาจะไม่ทำเหมือนเราหลังคอบ่านะคะเขาไม่ทำเหมือนเรานะ แต่ที่จริงอ่ะมันเส้นสายมันก็เชื่อมโยงไปหากันนะพูดถึง ทั้งหลังทั้งคอทั้งบ่า แต่เขาทำแค่ จุดจุดนั้นนะคะอย่างที่หมอเขียนมา ก็ตามที่เขาเรียนมาตามที่เขาศึกษามานะ แล้วพอพี่นวลก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้นวดคนไข้ เวลานวด คือเวลานวดนะคะ15นาที เสร็จ หรือ ช้าสุด20นาทีนะคะ แล้วพี่นวลก็ได้นวด ก็ พี่นวลก็จัดให้เลยหลังคอบ่านะคะ รู้แหละว่าเวลามันสั้น แต่ว่า เราก็ต้องทำให้กล้ามเนื้อเขาคลายๆด้วยนะส่วนอื่นไม่ใช่ว่าจะนวด แค่จุดจุดนั้น นะพี่นวลก็เอาไปเน้นตรงที่เป็นเยอะกว่า แล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ตรงนี้คือ คนไข้พอใจมากนะคะบางคนเนี่ยไม่มีเงินติดตัวมา วันหลังก็ยังอุตส่าห์เอา ทิปเดินมาให้ <laughs> คือเขาพอใจมากนะคะ เอาอันนี้ก็ดีนะคะอันนี้ก็ดีเราได้ มีประสบการณ์นะตรงนั้นได้รู้ว่าเขาทำอะไรกันยังไงนะคะ แล้วก็ มีเตียงนวด บำบัดของเขานะคะ มีสูงบ้างมีเตี้ยบ้างมีปานกลางบ้างเพราะว่าพนักงานแต่ละคน ก็มีสูงมีต่ำมีเตี้ยนะคะ แล้วก็ มี เตียงข้างในอีกนะ เตียงข้างในเนี่ยจะเฉพาะ คนไข้ที่ เกิดอุบัติเหตุนะคะ คนไข้ที่เกิดอุบัติเหตุนะ ก็จะอยู่เตียงในนะคะ เตียงในเนี่ยเขาจะมีแบบ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นเตียงก็เตียงเป็นแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะ มีเส้นสายโยงยางนะคะ แล้วพี่นวลไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะแต่พี่นวลก็ได้ยืนดูอยู่นะคะ ตอนนั้นก็เห็นเจ้าของเขาเองแหละเป็นคนทำนะ เขาก็ มีเชือกนะมาร้อย ขานะคะ เป็นบ่วงเนาะ ร้อยขาแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น รู้สึกว่าจะค้างไว้ ก็นานพอสมควรนะคะ ค้างไว้นานพอสมควรแล้วก็ พี่นนท์ก็แอบส่องนะเมื่อไหร่จะเอาลง <laughs> เมื่อไหร่จะเอาลงนะสอนรู้สอน คือ คราวนี้นะคะเราก็มาพูดถึงเจ้าของคลีนิกนะคะ เจ้าของคลีนิกใจดีนะคะ ทั้ง ผู้ชายผู้หญิงนะ ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาให้เรา ที่เขารับเราเข้า ฝึกงานนะคะ ก็ ผ่านมาด้วยดีนะคะ ก็ เป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้ไปฝึกมาเรียนรู้มานะคะ เพราะว่างานเขากับงานเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน นะมันคล้ายกันนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ